สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 094 614 2292 และ 094 897 1111 เต้ยจรินทร์พร นางเอกผู้รายล้อมด้วยความรัก เต้ยจรินทร์พร จุนเกียรติ เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม พศ 2533 ในวันนี้เธอคือนางเอกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใส และทำให้ผู้ที่ได้รักเธอมีรอยยิ้มอยู่เสมอ หากเล่าย้อนกลับไป ต้องบอกเลยว่าเธอโดดเด่นฉายแววคนดังตั้งแต่ช่วงวัยทีนเลยทีเดียว ความน่ารักกับรอยยิ้มสดใสทำให้เต้ยเป็นไอคอนขวัญใจวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกของเมืองไทย และเมื่อมีผลงานการถ่ายแบบในนิตยสารวัยรุ่นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงได้แสดงมิวสิกวิดีโอหลายต่อหลายเพลง ดังนั้นเรื่องความฮอตของเต้ยนั้น การันตีด้วยการลองถ่ายถามประชากรยุคไฮไฟดูได้ เพราะเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเต้ยจรินทร์พรอย่างแน่นอนครับ และเต้ยต่อยอดความเป็น popular ในช่วงเวลานั้นมาสู่การเข้าประกวด อุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล 2007 เวทีค้นหาวัยรุ่นหน้าใส และทำให้เธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศมาครอง ซึ่งนี่คือประตูบานแรกที่ต้อนรับเธอเข้าสู่วงการบันเทิงไทยอย่างเป็นทางการ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากการเป็นพิธีกรในรายการ Sister Day ที่เป็นรายการโดนใจวัยรุ่นและคนยุคใหม่ ชื่อของเต้ยจรินทร์พรจึงติดหูและได้รับความรักจากแฟนๆ กลุ่มใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงได้รับโอกาสดีๆ และมีผลงานมากขึ้นด้วยเช่นกัน จากนั้นเต้ยก็เข้าสู่เส้นทางของนักแสดง และในปี 2551 เธอมีผลงานที่ได้รับความสนใจอย่าง อุบัติรักข้ามขอบฟ้า คู่กับกอล์ฟไมค์สองพี่น้องไอดอลสุดฮอตแห่งยุค 2000 และทำให้เต้ยได้มีโอกาสทำผลงานอื่นๆ อาทิ ร้องเพลง รวมไปถึงถ่ายแบบและพรีเซนเตอร์ brand ambassador ยาวไปถึงงานอีเวนต์เพื่อพบกับแฟนๆ รวมถึงได้แสดงฝีมือในละครเรื่องต่างๆ ที่เห็นถึงการพัฒนาทางการแสดงที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยในปีพ.ศ. 2552 นับเป็นอีกหนึ่งปีที่เต้ยได้มีประสบการณ์ใหม่ นั่นก็คือการแสดงภาพยนตร์เรื่องหนีตามกาลิเลโอ และมีผลงานภาพยนตร์หลังจากนั้นเรื่อยมาครับในช่วงปี 2554 เต้ยได้เข้าสู่วงการเป็นนักแสดงของช่อง 3 โดยมีผลงานละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทอง และมีผลงานเรื่องอื่นๆตามมาอย่างต่อเนื่องในบทนางเอกสลับกับนักแสดงนำและเรื่องที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอพุ่งขึ้นมาสู่แถวหน้าของกองทัพนักแสดงช่อง 3 ก็คือคลื่นชีวิตกับบทเปียกที่นับว่าเป็น character ที่ท้าทายความสามารถของเธอและทำให้เห็นศักยภาพการแสดงที่ชัดเจนจากนั้นเต้ยเข้าสู่ list ของนางเอกในละครเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ The Cupid บริษัทรักอุตลุด และมีเพียงรักรวมถึงทุ่งเสน่หาและผลงานเรื่องล่าสุดของเธอก็คือความทรงจำสีจางนอกจากเรื่องของผลงานต่างๆแล้วหลายๆคนให้ความสนใจเรื่องของความรักของเธออยู่ไม่น้อยและต้องบอกว่าที่ผ่านมาเต้ยเคยศึกษาดูใจกับหนุ่มในวงการซึ่งหากติดตามข่าวคราวในส่วนนี้ของเธอก็จะพบว่าทุกความสัมพันธ์ที่จบลงนั้นเป็นการจบลงด้วยดีโดยที่เธอและอดีตคนรู้ใจยังคงเป็นเพื่อนหรือพี่น้องที่มีความหวังดีต่อกันอยู่เสมอแม้ในวันนี้เต้ยจะอยู่ในสถานะโสดแต่ก็ยังคงมีความสุขเพราะรอบๆตัวเธอรายล้อมด้วยความรักและความห่วงใยจากครอบครัวเพื่อนๆตามที่เราจะเห็นได้ว่าเต้ยเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและเป็นที่เอ็นดูของพี่ๆในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเริ่มต้นร่วมงานกันในปีไหนแต่มิตรภาพในวันนั้นก็ยังคงงอกงามมาถึงวันนี้และอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความ happy ในชีวิตของเธอก็คือในส่วนของธุรกิจแคมป์การเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อสร้างประสบการณ์อยู่ร่วมกับธรรมชาติให้กับเด็กๆนั้นเติบโตด้วยดีจากความรักและความใส่ใจของเธอรวมไปถึงการงานในส่วนต่างๆที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งความอบอุ่นภายในครอบครัวเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เต้ยมีความสุขอยู่เสมอเธอมีคุณพ่อคุณแม่และน้องชายที่รักคอยอยู่เคียงข้างพร้อมเข้าใจและสนับสนุนคอยดูแลและเป็นกำลังใจให้เธอนับว่าเต้ยจรินทร์พรเป็นผู้หญิงที่โชคดีและเราเชื่อว่าคนรอบข้างและแฟนๆก็เป็นผู้โชคดีเช่นกันที่ได้มารู้จักและรักเธอคนนี้ครับ